ผมจะไม่มีทางเติมเกมส้นตีนนี่เด็ดขาด100 ล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs> ใช่เหรอ
แล้วถ้าเกิดเราได้แชมป์อ่ะมึงจะเติมปะ
เราได้แชมป์
ถ้าเราได้อยู่แล้วอ่ะมึ
มึงแข่ง
งจะเติมปะ
มันแข่งกับใครกูถามแค่นี้ดีกว่าเราจะได้แชมป์เนี่ยเราแข่งกับใคร
ไม่คือมึงคิดว่ามึงจะเอา emblem โง่ๆแบบว่าไปสู้กับนั่นเหรอมันก็ต้องเติมไปสู้ปะ มึงจะเอา emblem แบบว่าเวลไม่ถึง 20 กับคนอื่น
มึงว่ามึง น่าต้องเอาแบบโทรศัพท์ผูกกับคอหมาแล้วน่าจะมีสิทธิ์ได้แชมป์อยู่
โอ้หรือเราต้องไปเพจไปพิมพ์ในเพจแบบว่า Mobile Legends ว่าแบบขอ emblem ตันได้ไหมครับแบบนี้ไหม
กูว่ามึงเล่นเยอะจนสมองมึงไปแล้วแทนตอนนี้
ฮะ โอ้โห
เอ็มเบมมันใส่ตรงไหนมันเห็นตรงไหนวะ
ไม่ก็เวลาเราเลือกเซตอ่ะ
ตอน เลือกตัว
เออเออเลือกเซตอะเลือกเซตแบบ ตอนแรกอะ ว่าซื้ออะไรแล้วก็แบบใช้ emblem อะไร
เออไปเป็นสายเส้นสตรีมเมอร์
มันต้องรีบขนาดนั้นเลยเหรอมึงต้องรีบเก่งขนาดนั้นเลยเหรอแทน
เฮ้ยเหี้ยผมว่าผิดเลนพี่
โอ้โห
ไม่เป็นไรชิว
คือพี่ก็จะบอกว่าแบบพี่นึกว่า
เห็นพี่กิฟแล้วสะดุ้งเลยตะกี้
เป็นแผนใหม่อะไรอย่างงี้ตอนแรก
ๆแต่ว่า Emblem มันน่าจะมีผลจริงคือวันเนี้ยพี่เล่นแล้วไปเจอตัวแท้งอะ แล้วแบบ damage แม่งโคตรเยอะทั้งนั้นเนี่ยมันออกแต่ของแท้งอะงงจัด
เฮ้ยอันนี้คือมันส่งบอทเรามาสู้กับเราแล้วเหรอ
ไม่น่านะ
มันเล่น safe safe อะ
เอ้ยข้างหลังข้างหลังมา
บนขึ้นนะระวัง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ มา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  ยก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  ตามตามตาม
ตามอยู่ตามอยู่
มันมี skill อะไรวะน่ะ
ไม่รู้ว่า
คือมึงยิ่งกว่าแดนอีกอะ
เฮ้ยมันมาสองแทน
ผมว่าเราเบิร์ดทัน
ไปไปไป
เนาะ
มาอยู่
พี่กำลังเดินไปข้างล่าง
ไปอยู่ไปอยู่
ตัวนี้ตัวนี้พี่ยกให้ตัวนี้พี่ยกให้ก่อนเหรอ
หายพี่แทนนี่
เนี่ยไม่ได้อ่ะ
เหมียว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 ช่องแชทอันนี้ช่องแชท
เกมนี้มันมีคนด้วยหรอพี่ผมเพิ่งเล่นวันนี้ epic แล้วมายังไม่แพ้สักตาเลยนึกว่ามีแต่บอท
เชื่อผมตาย โอเคยังรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
ยกให้ยกให้
บทก็เฮี้ยแล้ว
เหี้ยตายว่ะ
เฮ้ยไม่มีใครตายเลย
แม่งถึกสัตว์ โอ้ยแทนสวยจัด เป็นพี่บ่วงไล่ตามมาด้วยถือว่าเยี่ยม
ตันได้นะพี่โอ้โหไม่ทันโอเคโทษที
พี่กิ๊ฟผมกำลังจะลงล่าง
สี่อันสี่เป็นสตันครับ
ได้
มันฟาร์มไอตัวไอข้างบนพี่อยู่อะ
คือผมฮิวพี่ได้ทั้งวัน
8 วิผมตามขึ้นไปถึงละ
แต่ผมตายห่าไปแล้ววะ
ไหวปะวะ
อะไรวะเนี่ย อุ้ยเทศาสตร์แม่งไอ
เฮ้ย
สวย
ทำเหมือนนั่นเลยเมื่อกี้
โอ้โหวิชาดาบมารเงามายา
เหี้ยมันมาล่อซื้อ
ราคาซาย่าเหมือนซาย่าเลยตะกี้
เอาป้อมเลยได้ไหมพี่เดี๋ยว
เออ โอ้ยทูบอก เกิดเลยไม่ต้องรอ
ผมเรียกพี่
หลอดหลอด
แม่งสี่ตัวเลย โอ้โห เฮ้ยแทนเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้ damage ทำไม damage ทำไม damage ทำมันกระจอกอย่างเงี้ยวะนะ
โอ้โห
กด skill ไม่โดนหรือเปล่า
กดโดนแล้วนะพี่
ทำไม damage มันน้อยอย่างนั้นวะ
แสดงว่าไม่มีของไม่ก็ rune diff แหละ
พี่บ่วงหลอดไหมพี่
ไอห้องพวกนี้มันไม่ใช่ห้องที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นพร้อมกับเราเหรอ
ไม่ก็คือถ้าสังเกตดูอ่ะ มันมี rune ทุกตัวนะ ตอนมันโหลดเข้า map อ่ะมันจะโชว์ rune แต่ตัวไม่กด Tab ดูก็ได้ดูอีกฝั่งอ่ะ
มันคือปฏิเหรอ
ไม่พี่บวกก็อ๋อพี่บวกแล้วพี่บวกยังไม่ได้เปลี่ยน rune เหรอพี่บวกไปอัพมาแล้วไม่ใช่เอ็มเบมอะ
ใช่แต่มันก็แบบว่า
เอาปะ
ไม่ได้เลเวลเยอะมากตามหลอดไปอีกนิดนึง
ดีได้ อ๋อไนท์เหมือนเป็นเชนใช่ไหม
เป็นประมาณนั้นแหละพี่บอกว่าเชนก็ใกล้ๆแหละมั้ง
เฮ้ย
เชิง
ไอ้เชี่ยเมียวเมียวมันโหดสัตว์เลยวะ โอ้โหเวล14
ไม่ได้วะ
สู้ไม่ได้เลยวะ เหี้ยไม่คิวอะไรเวลกูน้อง
โอ้ my god มันสีแม่งถี่จังวะ
อันนี้มันคือ ulti ของใครอ่ะ
ถ้าเป็นตัวกลางพี่
ไอตัวผู้หญิงไอ ชื่อจีนจีนไหมใช่ไหม บูเซ็กเทียนเหรอ
เฮ้ยตัวการจะเอาเหรอเอาปะ
ว่ากำลังไปกำลังไปกำลังไป
เอาได้ปะ
อือหือ เกือบตาย
เฮียกูโดนเข้าอ่ะ โอ้โหไม่ได้ยิงนะรอบนี้
แม่งเข้ามา พ่นไฟเลย
เฮียเหมียวเหมียวมันใส่ยับเลยว่ะ
ดีแล้วพี่พี่รอดได้สองตัวข้างหลังเราเปิดอยู่พี่แทนกำลังลำอะไรอยู่ไม่รู้ แรกหนึ่งหนึ่งเลยสวยๆอยู่
เหมียวเหมียวกำลังไปนะแทนแต่
เฮ้ยจริงๆแต่ได้ตัว
skill มันหมดแล้ว
เฮ้ย damage แทนมันเริ่มตึงแล้ว เอาว่ะ damage แทนมันเริ่มตึงแล้ว ตอนแรก damage มันดูน้อยๆตอนนี้เริ่มโหดแล้วแต่ว่า ล้ำหน้าไปหน่อยวะนะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เชี่ยโทษว่ะ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
พี่คูดาวตีดีพี่วิ่งแบบ
กูน่าตีสวนไปเลยไอ้
มา
ดันลากออกไปไกลเกิน
แดชมันไม่พอ
ulti พี่บ่วงถ้าไม่ได้ลากออกไปไกลเกิน ulti พี่บ่วงตะเกียสวยแล้ว
เอาดิตรงกลางตรงกลางตรงกลางได้ปะ
เหมียวเหมียวอยู่บนเข้ากลางได้
กำลังวิ่งไป
ผมตามตายแล้ว
ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
ไปยิงอยู่
กูจะตายแล้วอ่ะ
ผมบวกอยู่อ่ะ
เหมียวเหมียวมาเหมียวเหมียวมาหาพี่
ผมฮิวอยู่ผมอยู่ใกล้พี่ผมฮิวได้เรื่อยๆเดี๋ยวไม่มีใคร
เชี่ยบูเซ็กเทียนไม่ตายเหรอ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเฮ้ย
ตายเลยเหรอ
ตันได้
ไอ้เชี่ยนั่นยิง
ไอเทพซูเปอร์
ตัน
ไอ้เหี้ยมันบิน
ไข่ใหญ่มันมั่วเทพซูเปอร์ไข่ใหญ่มันมั่ว
ไอ้ เหี้ย
บูเซ็กเทียนบูเซ็กเทียน
กดอันติกาลิโอมาแล้ว
กดเลนล่างเลนล่าง
ไปข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
จะเอาไอ้นี่ได้ปะ
ตีได้ตีได้ตีได้พี่
เอาไงดีพี่ผมอยู่ข้างพี่เหรอ
เอาตีเลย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 เปิดเลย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 พี่กันฮะ
มาตีหลอดเลย
เฮ้ย
โอ้เชี่ย
เฮ้ยมันเปิดแมปมันเห็นนะ
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮียอะไรวะน่ะ
อันนี้เป็นเหมือนสลาด้าป่ะพี่ยิ่งตียิ่งดูดอ่ะมันเหมือนแบบมันเป็นสลาด้า
เฮ้ยมันโคตรบ้าเลยว่ะ ฟัก
โอ้โห
โอ้โหแรงขาด เออ
สู้ไม่ได้เลยตัวเฮีย
สวยพี่
แม่งเอ้ยเสียฟรีสองชีวิตเลยเรา
ไม่เป็นไรได้หลอด
นี่ก็เยอะกว่าของก็เยอะกว่า สวยสวยได้หรอนะ
มุมนี้มันขี้ตอนนี้
ไปเล่นกับหลอดไหม
ผมต้องเดฟกลางอะดิ
จบแล้วโซน่าที่บ้าน
ไอ้เฮียนี่มันเอาหลอดคนเดียว
เออใช่ใช่เออมันเหมือนโซน่ามีคิวแล้วก็มีสตันเป็นเส้นเหมือนโซน่า
เฮ้ยมันสู้หลอดไม่ได้นะไอ้ณัฐพลผลเทพซ่า
คิวก็เป็น โล
ผมไปอยู่
ณัฐพลผลเทพซ่ามันจะตาย
ซีซีมันน้อยไปนิดนึง 1.2 วิเอง
มันฟิกไปแล้ว
damage ก็ไม่ได้แรงอะไร
ฟิกเกอร์มัน flicker มัน flicker
cooldown ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้น ดูเป็นตัวครึ่งกลาง
นี่เรา snowball จบได้เนี่ย เหมียวเหมียวล้ำเหมียวเหมียวล้ำ
กูเชี่ย
พี่ ultimate พี่ ultimate
ก็คืออะไรวะ
แรงว่ะผมไม่มีอันตินะพี่ผมเข้าลึกไม่ได้นะ
มันคือ
เราเอากลางก่อนได้ปะ
ถอยนะถอยถอยด้านกลาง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 
ulti ซูดอะพี่ เดี๋ยวผมฮิวให้พี่เอง
โอเคโอเค คืออะไรคือต้องมันคืออันตีเลยเหรอเฮ้ย
เฮ้ยมันเข้ามันเข้ามันเข้า
แตกว่ะเฮียโดนใบแบบ หายไปเลย
ถอยถอยถอยได้ปะ หรือบวก
พยายามอยู่
ถอยได้ป่ะถอยถอยถอย
เนี่ยมาไล่ผมอะไอ้ดาบคู่อะ
ให้กู
อะไรวะอะไรวะ
ที่มันเบ่งเหี้ยอะไรของมันน่ากลัวจัง
โอเค
<laughs> ทำเป็นเบ่งกล้ามโชว์เหรอพี่มี ultimate นะพี่มี ultimate
คือ ulti มัน cooldown ไวมากไอสัตว์
ที่ผมไม่พอผมต้องกลับไปผมมา
เลือด
ถอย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 โอ้โหเหมียวเหมียวแม่ง
ตัดเลือด ต้องไปเล่นกับแทนละ
โอ้โหมันขี้เลย
เอ้ยพี่โดนพี่โดนพี่โดน ไอ้ณัฐพลมาไล่อยู่ณัฐพลมาไล่อยู่
ต้องให้แทนเอา
เอาได้ปะ
แทงได้ป่ะพี่
ถอย
ultimate ได้พี่ ultimate ได้
เอา
เอาดิ
ณัฐพลจะตายณัฐพลจะตาย
ที่หัวจะตายละ
เอาเทพซ่าซุปเปอร์ไข่ใหญ่ก่อนพี่
เทพซ่าตายแล้วเทพซ่าตายแล้ว
เอ้ยเทพซ่าซุปเปอร์ไข่ใหญ่มึงโดนไม่ดิไอสัตว์ไข่แฟบไอเป็ด
เย้ยเทพซ่าเพื่อไข่ใหญ่
ไอ้ล่างมันเอ้ยมันไปบนมาไปบนหมดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ย เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เห็นว่าแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าล่าง
ไม่
เปิดเปิด
เข้าล่าง
อยู่ไม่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 อยู่
เปิดเปิด
หวานเย็นเขียวอะ
เปิดเลยเปิดเลย
กวนตีนะกวนตีแล้วนะ ตีละตีละ โคตรไวโคตรไวโคตรไวตีแล้วตีไว
ไอ้ต้องดันบนก่อนนะการอย่าพึ่งนะเอาป้อมบนก่อนเดี๋ยวถ้าจะ play safe อะ
ที่เราดักเบิร์ดสักตัวไปแล้ว ได้อยู่นะผมว่า
เหมียวเหมียวน่าจะกลับแล้ว
ที่ออกล่าง
ไม่ออกล่างว่ะ
เอาไงหรือว่าไปพร้อมกับหลอด
ไปหลอดล่าดีกว่าพี่ที่เราทีมไฟน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ
ผมดันอีกเวฟหนึ่งแล้วพอละ
เฮ้ยเชี่ย
หรือมันมีเทมแบบหัวใจอะไรไหมที่
เหมียวเหมียวขวาเหมียวเหมียวขวา
regen เลือดได้ไวกว่านี้
เฮ้ยเหมียวเหมียวมันแดบไปแล้ว
มาเอาดู
โอ้โหน่าเสียดายว่ะ
เฮ้ยตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ปะได้ปะ
คนนะมีคนนะ
พี่ระวังนะ
ผลเทพท่าอยู่ขวา
วิ่งอยู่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 พี่
ยิงได้ยิงได้
ยิงแล้ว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 
เฮ้ยผมดันจบบนได้นะเดี๋ยวนะ
เหมียวเหมียวพลาดเหมียวเหมียวพลาด
ผมฮิวอยู่ผมฮิวรัวๆอยู่
เฮ้ยผม
เดี๋ยวผมเอาบนอย่าบวกสุดนะ
เ
ผมจะได้ป้อมบนละ
ได้กลับปะ ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง ตัวได้ปะ
ไม่เถอะไม่ทันพี่เอ้ย
เหี้ยกระโจคักไอ้สัส โอ้โหหล่อตายว่ะ
อยู่บนสองคน
ไม่ได้แล้วหล่อตายละ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยป้อมบนแม่งเกือบได้แล้วอะเสียดาย
ไม่เป็นไรนะผลเทพท่ามันตายอ่ะ30 วิเราดันกลางได้นะ
อันติผม
พี่มี damage
12วิ
รับทราบพี่
เฮ้ยหัวเราะอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้หัวเราะพี่ดูสามชาอยู่พี่ดูสามชาอยู่
เออ เออไปทำความใช่อยู่นะ
บูสเทียนตายบูสเทียนตาย
สวยพี่
เหี้ยใครองค์ลงอ่ะมันคือองค์ลง
สวยพี่สวยจัด
เอาปะเอาปะเอาปะ
ได้
เฮ้ยหรือไปตีป้อมบนด้วยกันหมดเลยแบบว่าแทงคนหนึ่ง
มันไม่ครบอ่ะเรา
เอาได้ปะ
ได้ไม่ได้
ตีแอบ
บนได้ปะ
ได้ป้อมไม่เข้า
ได้ป้อมไม่ได้ได้ป้อมไม่ได้
ถ้าคีบกลางเอ้ยเอ้ยนี่นัทพลไอ้ซุปเปอร์ไข่ใหญ่
มัน เฮ้ยไอ้โช
ซุปเปอร์ไข่ใหญ่มันเข้า
สุดสัตว์เลย เชื่อผมตาย
ซุปเปอร์ไข่ใหญ่ตาย
ฮิวอยู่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 
เชี่ยไอตัวนั้นมันคือเคซันเต้อะไอตัวไอ้รัตปุกอะ
พี่สอนได้นะพี่มี damage มี damage แกล้งบวกแกล้งบวกได้
ผมอันติหมดแล้วแล้วก็เลือดโล
เฮ้ยเกิดใหม่ว่ะเกิดใหม่ว่ะไอ้นายชุบเหรอ
ชุบชุบใช่ใช่มันชุบได้
พี่ไปด้านบนพี่ไปด้านบนดีกว่า
นัทพลผลเทพซ่ามันจะมาบอกว่า
ถอยกลับมาก่อนได้ปะ
เรา40 วิเรา40 วิได้นะ มันไม่มีมังกรเหรอวะเกมเนี้ย
ชิบหายอะได้
เอาบนได้ปะบนเอาป้อมบนอ่ะกูว่าเล่นง่ายเลย
เออ
มันแอบยากอยู่อะ
เอาป่ะตัวเนี้ยดึงได้เอาป่ะ
ได้
เรนก้าโดนแล้ว
เอาดิเอาดิ
ดึงกลับป่ะ
สวยพี่สวยเลนเก้าสิ้นชื่อ
ใส่ได้นะเหมียวเหมียวพลาดเหมียวเหมียวพลาดเหมียวเหมียวพลาด
โดนดักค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 นดักมา
ไม่ตายไปเลย ป๊อปป๊อป
พี่บอลได้ป่ะ
ชิป
เฮียไม่มีคลิป
พี่บอลได้ป่ะไม่ได้
ระวังระวังระวังเออ
มันโดดใส่ผมมันโดดใส่ผม
ซุปเปอร์ไข่ใหญ่มาซุปเปอร์ไข่ใหญ่มา
ตันได้ทีนึงตันแล้ว
ยิงซุปเปอร์ไข่ใหญ่อยู่
เอามันเอามันเอาใครใหญ่
ตันได้อีกที
โอเค
สวย
ได้ซุปเปอร์ไข่ใหญ่แล้ว มันเหลือ
เฮียไม่
เฮ้ยจบ
แค่คนเดียว
ใคร
ได้นะจบได้นะ
พี่เรายังได้
พี่มี ulti นะพี่มี ulti นะ
ไป ผมมีดีซี
พี่กดไล่เลยดีกว่า กดละ
เชียร์สวยพี่
เหมียวเหมียวโดนแล้วเหมียว
จะตายจะ
วง
เหมียวโดนแล้ว
ตายเหลือบาเดียวเข้าไปแล้ว
เอ้ยไม่ใช่
ที่เหมียวเหมียวมันกระโดดเข้าบ้านเลย
รอให้อันนี้เข้า
มันจะเอาโอ้โหเชี่ยรักษาคลิปได้ปะ
เออได้นะ เนี่ยขวาเข้าเนี่ยขวาเข้าเนี่ยตี
สวยสวยสวย
จบจบจบ
ตีป้อม
ตีบ้านตีบ้านอย่างเดียวเลยตีบ้านอย่างเดียว
จบจบ จบจบตีตัวตีตัวตี
โห easy ว่ะ
เอ๊
โอ้ยบอกอีก
เฮียไข่ใหญ่มันพลาดมันแกว่งไข่มั่วซั่วอยู่ตรงเนี้ย
เออ
ที่แต่ท่า
<coughs>
นั่นมันโดดไกลมากนะเหมือนกาลิโออ่ะ กูอยากมีตังค์ซื้อกาเลนแล้วอยากเล่นกาเลนอะไอ้เหี้ย
สวยว่าติดลบ